คือสังเกตว่าบางบางทีภาวะ ภาวะในช่วง การฟังช่วงเนี้ย กับการภาวนาคอร์สเนี้ย ที่ว่าจะสมาตั้งใจให้สมาทานธาตุรู้ให้ได้ภายในสามเดือน บางครั้ง การสอนในช่วง เก่าๆ กับไป จุดประสงค์ที่เราจะทำในช่วงนี้อาจจะขัดกันบ้าง ขัดกันบ้างแต่ถ้าใครเข้าใจเข้าใจในการนำมาประยุกต์ใช้อ่ะ มันจะทำให้การภาวนาเราได้ดีอย่างเช่นประยุกต์ใช้ สามการอย่างเงี้ย ที่จะให้เกิดการรู้ เกิดการได้สมาทานอยู่กับการรู้ได้บ่อยๆ ก็ ที่ฟังฟังคำถามฟังคำตอบนะ ว่าฟังคำถามฟังคำตอบ บางครั้งเวลาเราภาวนาเนี่ยเราภาวนาเนี่ยบางทีให้บอกให้ สังเกตตรงนั้นบ้างสังเกตตรงนี้บ้างสังเกตตรงนู้นบ้าง หรือสังเกตแบบ สามการบ้างแบบขณะเดียวบ้าง แบบจริงหลอกบ้างแบบเกิดดับบ้างอะไรพวกนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่อุบาย ให้เข้าใจดีๆ เป็นแค่เพียงอุบาย อุบายหรือเป็นแค่รูปแบบภายนอก รูปแบบภายนอก แต่จุดประสงค์จุดประสงค์หลักๆของเขาของ ของเป้าหมายทั้งหมดคือให้เกิดมีรูปแบบสภาวะรู้เป็นหลัก นี่จำไว้เลยว่าเราต้องการให้มีการรูปแบบแห่งการรู้เป็นหลัก รูปแบบแห่งการรู้เนี่ย การรู้เป็นหลัก คือทุกเรื่องเหมาไปเลยว่าจะทำรูปแบบไหนก็ได้แต่เป็นรูปแบบแห่งการส่งเสริมการรู้เป็นหลัก ส่งเสริมสภาวะธาตุรู้เป็นหลักที่ได้รู้อารมณ์ ได้รู้อารมณ์ ส่วนการ ส่วนการสร้างสรรค์วิธีหรือส่ง หรือการนำเสนอ มันเป็นหน้าที่ของสังขาร เป็นหน้าที่ของการปรุงแต่งตลอด ทุกเรื่องนะทุกเรื่องเรามองดูถ้าเรามองดูแล้วมีสองเรื่องหลักๆเนี่ยเป็นหลัก รวมไปเลยเรื่องหนึ่งคือเรื่องปรุงแต่งอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องรู้การปรุงแต่งแค่นี้ เราเอาเอาแค่การปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามวิธีใดก็ตามอุบายแบบไหนก็ตามนั่นคือการปรุงแต่งทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ทำเรื่องเยอะๆให้เหลือเรื่องน้อยๆนะให้เหลือเรื่องน้อยๆไม่ต้องไป วุ่นวายกับเรื่องเยอะๆแต่ว่าให้สรุปสรุปลงให้ได้ว่าเขาคือสองเรื่องนี้เท่านั้นเอง เรื่องหนึ่งคือเรื่องสภาวะที่เขาปรุงแต่ง ที่เขาจะเปลี่ยนแปลงวิธีการปรุงแต่งของเขาตามธรรมชาติตามธรรมชาติของเขาได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไรก็ตามแม้แต่วิธีแห่งการ ขณะเดียว สามการ จริงหลอกเกิดดับ อันนี้ก็เป็นแค่ วิธีการ วิธีการที่จะชี้เป้าหมายว่านี่ก็คือ รูปแบบของการปรุงแต่งปรุงแต่งวิธีการขึ้นมาเฉยๆมีการปรุงแต่งวิธีการขึ้นมาไหมก็มีสภาวะของการ ของสมาธิของธาตุรู้ที่เขากำลังรู้อารมณ์เหล่านี้ว่าคุณจะปรุงแต่งแบบไหนก็ได้ วิธีไหนก็ได้นั่นเป็นสิทธิ สิทธิและเสรีภาพ เพราะเขาเพราะเขาคือธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่เขาจะสร้างสรรค์เรื่องนี้ตลอดชีวิตเรา หรือแม้แต่เราเกิดมาอีกกี่ครั้งกี่ภพ ก็จะเจอ ธรรมชาติแบบนี้ อยู่ตลอดเวลา และธรรมชาติชนิดนี้เขาก็จะปรุงแต่ง ของเขา ในรูปแบบเดิมๆนะ รูปแบบของฝ่ายที่เราทำให้เราพอใจบ้างรูปแบบที่ทำให้เราไม่พอใจบ้างเนี่ยเขาจะปรุงแต่งแบบนี้ตลอด เราดูไปบ่อยๆที่เราจะเห็นว่า มันก็มีแค่นี้เองนะไม่ได้มีมากกว่านี้เลย บางทีบางเรื่องเราเราไม่เคยเห็นการปรุงแต่งชนิดนั้นเราเลยอลังการ เลยรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเออมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแต่จริงๆนั่นก็คือการปรุงแต่งชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง ที่สภาวะของธาตุรู้ เขาเข้าไปรู้เข้าไปเห็น บางครั้งจะเป็นเรื่องของการเพ่งนั่นก็คือสภาวะของการปรุงแต่ง บางครั้งจะเป็นเรื่องของสภาวะเบาสบายก็เป็นภาวะของธรรมชาติที่ปรุงแต่งอยู่ หรือบางครั้งมันเป็นภาวะที่มัน ว่างๆไม่มีอะไรเลย ว่างๆไม่มีอะไรเลย นั่นก็เป็นอย่างหนึ่ง ที่มันเป็น เรียกว่ามันเป็นสังขารชนิดหนึ่งเรียกว่าวิสังขารคือสังขารที่ไม่มีสภาวะปรุงแต่งใดๆ เขาก็มีอยู่ เราอ่ะมีหน้าที่ฝึกอยู่กับธาตุรู้สมาทานธาตุรู้ได้รู้อ่ะ ได้รู้สึกก็มีศรัทธากับการได้รู้สิ่งที่ถูกรู้จะเป็นยังไงก็ช่างมัน จะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมด เขาจะวิจิตรพิสดาร หรือ เลวร้ายโหดร้ายแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเขาก็จะต้องเป็นในตัวเขาเองเป็นทุกข์เนี่ยเรารวมมาตรงนี้ ดูความเป็นทุกข์ของ ของการปรุงแต่งเหล่านั้นดูความเปลี่ยนแปลงของการปรุงแต่งเหล่านั้น ดูการสลายตัว ในรูปแบบแห่งองค์ประกอบ ของการปรุงแต่งเหล่านั้น ที่จะมาพยายามเน้น เน้นให้เราหัด หัดรู้ การปรุงแต่งของความคิด เพื่อไปทำให้จิตเราอะ ได้กล้าเผชิญไม่หลงเพลิดเพลินกล้าเผชิญไม่หลงเพลิดเพลิน การปรุงแต่งของความคิดที่มันทำให้จิตเราชอบหลงไปเพลิดเพลิน ไม่กล้าเผชิญไม่กล้าเรียนรู้นะ ว่าต้น ต้นมัน ก่อนมันจะคิดเป็นยังไง มันเกิดจากการปรุงแต่ง ชนิดใด การปรุงแต่งของรูปการปรุงแต่งของเสียงการปรุงแต่งของกลิ่นการปรุงแต่งของรสการปรุงแต่งของสัมผัส ที่มันเกิดโดยธรรมชาติของมันเดิมแท้ๆ ที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกาย นะ แล้วก็ใจ ที่ทำหน้าที่รับอยู่ สุดท้ายแล้วมันก็ขยับตัวไปสู่กระบวนการที่สองอ่ะ กระบวนการที่สองว่านำเรื่องนั้นไปขยายผล นำเรื่องเหล่านั้นไปขยายผลไปสร้างการปรุงแต่งภายในอีกขั้นอีกชั้นหนึ่ง อยู่ตลอดเวลา สร้างการปรุงแต่งภายในอีกชั้นหนึ่งตลอดเวลา กรณีที่เราเห็นนะบางครั้งเราเห็นอะไรก็ตาม เราจะเห็น ขวดน้ำ เห็นนาฬิกา เห็นเวลา พอเห็นเวลาปั๊บเนี่ยใช่ไหมตาเห็นรูปคือเวลา เสร็จแล้ว ในเวลานั้นน่ะก็จะมี ก็จะมีความหมายที่ปรุงแต่งซ้อนขึ้นมาว่า เดี๋ยวช่วงนี้หลังจากเลิกตอนนี้หกโมงแล้วเราจะไปทำเรื่องนั้นเราจะไปทำเรื่องนี้เราจะไปพบคนนั้นเราจะไปทำงานชนิดนี้เดี๋ยวเราจะไป ไปทำกับข้าวหรือเราจะไปกินข้าวกับคนนั้นคนนี้เนี่ยเห็นไหม จากการปรุงแต่งเบื้องต้นคือการกระทบสายตากระทบกับรูปคือการเวลา แล้วในการเวลานั้นก็จะนำไปสร้างการปรุงแต่งข้างใน เป็นเป็นความคิดของเรา เป็นเรื่องราวที่มันจะขึ้นมา เราก็ดูว่าเออมันเริ่มจากตรงนี้นะ สักพักหนึ่งพอเรารู้ตัวแล้วอ่ะมันเริ่มจากการตาเห็น เวลา แค่นี้เองตาเห็นเวลา แล้วก็นำเวลานั้นไปขยายไปผลเป็นเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เวลา เป็นเรื่องบุคคลเรื่องการงานเรื่องหน้าที่ เรื่องการเดินทางเรื่องการไปทำงานเนี่ย ใช่ไหมเสร็จแล้วสักพักหนึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ สลายตัวไปดับไป เราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เรื่อยๆเริ่มต้นใหม่ตรงเนี้ยบ่อยๆบ่อยๆมันจะทำให้ภาวะของรู้ได้หัดรู้ความคิด ได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นของความคิดคือยังไงและความคิดจุดเริ่มต้นที่กระทบแล้วมันนำไปสู่การปรุงแต่งด้วยอุบายแบบไหน ด้วยความเคยชินด้วยความคุ้นชินที่มันซ่อนอยู่ ความวิตกกังวลซ่อนอยู่ความทะยานอยากซ่อนอยู่ ความเกลียดความกลัวซ่อนอยู่ความชอบความพอใจไม่พอใจมันซ่อนอยู่ เมื่อมันซ่อนอยู่ปั๊บเนี่ยมันก็มีอิทธิพลต่อการสร้างเรื่องที่มันคิด พอสร้างเรื่องที่มันคิดเรารู้ทันพอเรารู้ทันถึงจังหวะนี้ปั๊บ มันก็สลายตัว อ่ะเราก็มามา reset ตั้งต้นใหม่ ลำดับตัวเองไปอย่างเงี้ยเพื่อฝึกซ้อม เราก็ไม่ได้เอานะเอาฝึกซ้อมอะให้ความให้ตัว สมาทานธาตุรู้ให้ธาตุรู้เขาได้รู้เรื่อง เงื่อนไขมันแค่มีแค่นี้เองให้ธาตุรู้เขาได้รู้เรื่อง ถ้าเขาไม่รู้เรื่องเขาจะหลงไปกับเรื่อง นะหลงไปกับเรื่องแล้วยิ่งเรารู้ไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าธาตุรู้ก็จะเริ่ม เอะใจเองว่าโอ้ความคิดเนี่ยโลกแห่งความคิดนี่เป็นโลกแห่งมายา โลกแห่งของเก่าโลกแห่งจินตนาการโลกแห่งการหลอกลวง โลกแห่งการไร้สาระนะ ทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเฉยๆสุดท้าย แล้วเขาก็สลายไปอารมณ์เหล่านี้ก็เป็นผลพวงจากการปรุงแต่งทั้งนั้นเลย เนี่ยรวมเรื่องทุกอย่าง รวมเรื่องทุกเรื่องให้มันง่ายๆว่ามันเป็นแค่การปรุงแต่ง นะไม่ต้องไปใส่ชื่ออะไรมันเยอะแยะมากมายมันคือขันธ์มันคือรูปมันคือนามมันคือเวทนามันคือสัญญามันคือสังขารมันคือวิญญาณนะ มันคือ กิเลสตัณหาอันนั้นมันคือกุศลมันคืออกุศลถ้าเรา ถ้าเรายังไม่เห็น ขอให้เราเห็นตัวตนของมันจริงๆก่อน แล้วเราจะใส่ชื่อมันน่ะในรูปแบบไหน มันก็ไม่ว่าอะไรหรอกหรือเราไม่ใส่ชื่อมันมันก็ไม่ว่าอะไรหรอก เหมือนกับเรา ได้กินอาหารอะไรชนิดหนึ่งเนี่ยสมมติเราได้กิน อ่ะง่ายๆเราได้กินข้าวจานหนึ่ง พอเราได้กินแล้ว เออข้าวจานนี้เรายังไม่รู้ชื่อเลยแต่เรารู้ถึงรสชาติรู้ถึงผัสสะรู้ถึงกลิ่นรู้ถึงรูปนะ รู้ถึงผัสสะที่มันมีแข็งมีร้อน หรือรู้ถึงลิ้นที่มันสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดจืดใช่ไหม และรู้ถึงจิตใจที่กำลังชอบอาหารจานนี้ แล้วก็เห็นว่าอาหารจานนี้มันก็แค่ มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีสัมผัสแล้วก็มีอารมณ์ชอบใจแล้วพอกลืนลงไปแล้วก็หายไป แล้วเราค่อยไปรู้ชื่อมันก็ได้ว่าอันนี้คือข้าวผัด นั่นผัด ข้าวผัดไข่ข้าวผัดกะเพราข้าวผัดหอยนางรมหรือข้าวผัดปูอะไร เราไปไปรู้ชื่อมันทีหลังก็ได้แต่ในชื่อของมันน่ะมันได้สัมผัสกับอาการแท้ๆของมันโดยตรง โดยไม่ต้องใส่ชื่อใส่ภาษาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้จิตน่ะ ก้าวข้ามสมมุติไปสู่สภาวะที่เจอตัวตนจริงๆลักษณะจริงๆอาการจริงๆ ของมัน เพราะพวกเราเวลาเราฝึกฝนปฏิบัติพอเจออาการจริงทีไรแล้วเราจะจะหลงสำคัญมั่นหมายว่าอาการเหล่านั้นอาการของอารมณ์เหล่านั้นเป็นเราทุกทีเลย เราไม่เห็นว่าอารมณ์อาการของอารมณ์เหล่านั้นน่ะ ลักษณะของอารมณ์เหล่านั้นน่ะเป็นแค่อุปกรณ์ในการฝึกรู้ การปรุงแต่งของเขาเขาเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่ก็มีวิธีการปรุงแต่งได้หลากหลายแต่เขาก็เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เป็นสามัญลักษณะคือเกิดขึ้นเป็นทุกข์เปลี่ยนแปลงระดับลงธรรมชาติทั้งสองชนิดนี้ แล้วธรรมชาติแห่งภาวะรู้ที่เขากำลังรู้อยู่ มันก็ง่ายๆแค่นี้ อืม มันก็ไม่มีใครได้อะไร ไม่มีใครเสียอะไร แต่มีมีผลประกอบการคือได้รู้ว่ามันคืออะไร ผลประกอบการแค่มันได้รู้ว่ามันคืออะไร เท่านั้นเอง อ่า ก็เลย อยากให้เรา ตั้งใจที่จะ อยู่คลุกคลีกับภาวะสภาวะธาตุรู้ให้มันเยอะขึ้น เท่านั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หรือไม่ว่ามันจะปรุงแต่งวิธีใดก็ตาม มันก็เป็นแค่เครื่องมือในการฝึกซ้อมสภาวะธรรมชาติของธาตุรู้ให้ปรากฏ รู้สึก สติระลึกถึงสภาวะธาตุรู้ได้บ่อยๆเท่านั้นแหละ